สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะครับท่านผู้ชม ที่ทำให้ทีมผู้บริหารต้องออกมาโพสต์เตือนถึงสองท่านเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับมันต้องมีนัยสำคัญแน่ๆไม่อย่างนั้นทีมผู้บริหารใกล้ชิดบอสโจเนี่ย ไม่ออกมาโพสต์เตือนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใครล่ะครับเป็นบุคคลคนนั้นนะครับที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนาะ หรือมีพฤติกรรมดื้อรั้นไม่เชื่อฟังทีมผู้บริหารหรือเปล่า จึงต้องออกโรงเตือนอย่างนี้นะครับ ไม่มีมูลหมาไม่ขี้แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนจะสายเกินไปนะครับศิลปินท่านไหน ที่อยู่ในองค์กรเนาะ ของโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั้งสองวงนะครับวงหนึ่งวงสองควรพิจารณาดูว่าตนเองนะ่ะ กำลังทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ เอฟ ซี ของตนเองนะครับโดยไม่ได้ไตร่ตรองเนาะ อย่าคิดว่า เอฟ ซี ของตนนั้นรักจริงนะครับ ไม่รู้ว่าหวังดีหรือหวังร้ายนะครับ บุคลากรในองค์กรนะครับต้องรู้ตัวเนาะ เพราะฉะนั้นท่านอยู่ในองค์กรท่านจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของทีมผู้บริหารอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยเฉพาะแม่พญาคนนี้เนาะอยู่กับองค์กรมานานนะครับ รู้ช่องทาง อะไรเป็นอะไรรู้หมดนะครับจากประสบการณ์ที่อยู่กับสาวน้อยมานานนะครับย่อมรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะครับ ถึงต้องโพสต์ออกมาอย่างนี้นะครับ เก่งจริงทุบหม้อข้าวตัวเองแท้ๆแอดข้ามหัวผู้บริหารแท้ๆแฮชแท็กผู้ติดตามหมอลำนะครับ นี่นางพญานะครับแม่พญาเนาะผอ.พีทนะครับ นี่ก็เป็นคนใกล้ชิดบอสโจ ที่อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานเหลือเกินนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนาะ ทีมขอบตาดำนะครับสุทธิพงศ์นะครับ บุญบรรจงนะครับก็โพสต์ บอกว่าข้ามอะไรก็ข้ามไปแต่อย่ามาข้ามหัวทีมผู้บริหารนะครับ นี่แหละครับ มันต้องมีนัยยะสำคัญจริงๆเลยนะครับไม่อย่างนั้นทีมผู้บริหารจะไม่โพสต์ อะไรออกมาเล่นๆแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ โดยเฉพาะนิกกี้นี่ เป็นผู้ติดตามใกล้ชิดบอสโจตลอดเวลานะครับ สิ่งที่โพสต์ออกมานี้มันไม่ใช่ เล็กๆนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใคร กำลังทำอะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านมันต้องมีนัยยะสำคัญมันต้องมี เหตุ ทำให้เกิดอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเกินงามนะครับจึงทำให้ทีมผู้บริหารเนี่ยออกมาทักท้วงออกมาโพสต์เตือนสติ ศิลปินในองค์กรนะครับ สิ่งนี้บอสโจก็คงจะรู้นะครับถ้าหากคนใกล้ชิดทีมผู้บริหารรู้นะครับแสดงว่าบอสโจก็ต้องรู้เพียงแต่ว่าบอสโจยังไม่ออกมาพูดอะไรนะครับ มันเป็นธรรมดาเนาะบางสิ่งบางอย่างศิลปิน ในวงนะครับ บางคนอาจจะดื้อรั้นบางคนอาจจะไปเชื่อบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่มา support นะครับบางคนมันมีจริงๆนะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มันมี เอฟ ซี ปัญญาอ่อนนะครับที่เสี่ยมให้ศิลปินนี่ เกิดความลังเลเกิดความไม่เชื่อมั่นในองค์กรนะครับพยายามยุแย่ ยุแย่ศิลปินท่านนั้นๆนะครับ ทำให้ศิลปินนั้นหลงเชื่อหลงผิด ตามคำยุแย่ตามคำยุยุยั่วของ เอฟ ซี นะครับทำให้หลงผิด ซึ่งมันเคยมีปรากฏมาแล้วนะครับ ศิลปินในองค์กร หลายท่านนะครับก็เคยมี ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับทำให้หลงผิดแล้วก็ออกไป มารู้ตัวทีหลังก็สายนะครับแต่ก็โชคดีที่ยังกลับตัวทันนะครับเพราะว่าไปหลงเชื่อบรรดา เอฟ ซี ที่มา support ตนเองที่เขาหวังดีกลับกลายว่าเป็นหวังร้ายนะครับทำให้ศิลปิน ต้องหลงผิดไปเชื่อเขานะครับในที่สุดก็ ออกจากวงไปตอนหลังก็ สำนึกตัวได้นะครับกลับตัวทัน เหตุการณ์แบบนี้มันมีมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ คงไม่มีทีมผู้บริหารท่านใดเนาะที่จะออกมาโพสต์เล่นๆแบบนี้นะครับมันต้องมี มันต้องมีนะครับมันต้องมีนัยยะแน่นอนแสดงว่ามันมี ศิลปินกำลังหลงผิดกำลังหลงระเริง คิดว่าตนเองนี่โด่งดังหรือเปล่าหรือว่า กำลัง อาจไม่คาดคิด รู้เท่าไม่ถึงการในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นการข้ามหน้าข้ามตาทีมผู้บริหารหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องสำรวจเนาะ ศิลปินทุกๆท่านนะครับในองค์กรของโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับต้องพิจารณาดูตัวเองเนาะว่าตัวเองนั้นกำลังละเมิดกำลัง ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไม่งั้นทีมผู้บริหารไม่ออกมาทักท้วงแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านควรพิจารณาดูนะครับ